มึงอย่าเถียงไงกูจะเริ่มสัมภาษณ์แล้ว
พี่หนุ่มมายินดีก่อนไหม
อะไรนะ
ยินดีก่อน
ได้ต่อกับมิกลูกค่ะมาดีมายินดีกับ
ยินดี
ครับ
SG เปิด
SG เปิดค่ายบริษัท
ได้ครับเอาได้เลยเริ่มได้เลย
ได้เลยได้เอาเลยค่ะ
ก็ยินดีด้วยนะครับก็ที่ได้เปิดค่ายสองคนเนาะ
ไอซี
ครับก็ยินดีด้วยครับวันนี้มาแสดงความยินดีถึงที่
กับพี่เซพี่จีเนาะ SG Entertainment เป็นไงให้เรารู้สึกยังไงฮะสองคนเขาเปิดบริษัทกัน
ก็เป็นเขาเรียกอะไรเป็นอีกก้าวหนึ่งเนาะสำหรับนักแสดง
อ่า อ่า
ก็มาถึงตรงนี้ได้ ก็เคารพเขาเพราะว่าคือ
เก่ง
อ่า
เขาก็เก่งอ่ะถึงมาถึงจุดนี้ได้ครับ
อ่าฮะ อ่าฮะอ่ะปล่อยเขานิดนึงสองคน
ก็ขอให้กิจการรุ่งเรืองนะครับมีงานเข้าเยอะๆแล้วก็
อ่าฮะ
ปังๆอ่า
เฮงๆปังๆขอให้เป็นปีเริ่มต้นที่ดีครับผม
ต้องฝากเนื้อฝากตัวด้วยมั้ยพี่ว่าต้องฝากเนื้อฝากตัวด้วยไหม
ครับ ก็ฝากด้วยนะครับพี่ต่อกับน้องมิกนะครับ
เพื่อมา อ่า อ่ะมาโปรเจกต์ของเราบ้าง
องศาสูญของเราตอนนี้มันถ่ายไปได้เหมือนเพิ่งเปิดกล้องไปครับ
ครับผม
ยังไงครับ
ใช่ครับตอนนี้ถ่ายไปประมาณ2คิวครับกำลังจะถ่ายคิวที่3ก็คือพรุ่งนี้แล้วเลย
บวมนะ
คิว1คิว 2ที่ผ่านมาเป็นไงบ้างสำหรับ
ครับ
โอ้โห
ซีรีส์เรื่องนี้องศาสูญ
มีตาบวมอยู่
ตาบวม
ก็ตามสไตล์เป็นซีรีส์ดราม่าเนาะครับก็จะมีซีนอะไร
อ่าฮะ
องศาสูญเป็นซีรีส์ตลก
แบบนั้น
อ่า
ซีรีส์ตลก
ซีรีส์ตลก
อ่า จะลงตลกหรือดราม่า
ตลกเลย
เอาให้แน่
ต้องถามก่อนเลยว่า
ก็ซีนช่วงวันแรกๆก็จะเหมือนแบบเป็นช่วงปรับตัวครับช่วงที่แบบว่ายังไม่เคยได้เข้าคู่กันแบบจริงๆจังๆเพราะมันจะมีเวิร์กช็อปกับหน้ากองก็จะคนละ
อ่าฮะ อ่า
feel กันอีกอยู่ดีอะครับพอไปหน้ากองก็จะมีความตื่นกล้องด้วยอะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ย ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีเนาะ
ใช่
ทำไมซีนแรกได้พ่วงกับยกซีนหนักๆมาให้เราเลยอ่ะ ฮะ
จริงๆจะบอกงั้นก็ไม่ได้อะเพราะว่าจริงๆมันก็ค่อนข้างจะหนักทั้งเรื่อง
ทั้งเรื่องเอาหนักทั้งเรื่องนี่คือเบาสุดของเรื่องแล้วเหรอ
เออ ก็ไม่ได้เบาเท่าไหร่ก็พอดีก็เป็นปกตินะฮะ
อ่า อ่าฮะ
ใช่ครับ
มิกแนะนำอะไรบ้างเราในฐานะรุ่นพี่นักแสดงรุ่นพี่
ในฐานะรุ่นพี่เอาไม่ใช่ ก็มิกก็ยังไม่ได้มีอะไรแบบเป็นชิ้นใหญ่อันนี้ก็เป็นเรียกได้ว่าเป็นเรื่องแรกที่ได้แบบเป็น main role ด้วย
อ่าฮะ
แต่พี่ต่ออาจจะแบบเขาอาจจะเพิ่งมาอาจจะมีความตื่นเต้นบ้างเวลาเจอสื่ออะไรแบบนี้ก็
อ่า
อาจจะตื่นเต้นหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่ะต่อเป็นไงอ่ะตื่นเต้นเลย
เออ
ครับ
เป็นไงบ้างเราสำหรับการสอง
สำหรับอะไรนะ
ตอนแรกที่ไปถ่ายทำมาเป็นไงบ้าง
กำลัง
ก็รู้สึกกดดันครับเครียดก็แบบกลัวแบบทำได้ไม่ดีพอครับแต่ว่าตอนนี้ก็พยายามให้เต็มที่ที่สุด
อ่าฮะ
พี่นิวดุไหม
ไม่ดุครับพี่นิวไม่ดุเลย
อ่าอ่าจริงเหรอ
แสดงว่าเพิ่งสองตอนนะ
อ่า
อ่า
ยังไม่ถึงยังไม่ถึงยังไม่ถึง
ยังไม่ถึงยังไม่ถึงเขาเคี่ยวเข็ญเลยเราเยอะไหมจริงๆแล้วเขาเคี่ยวเข็ญเราเยอะไหมกว่าจะเวลาเวิร์กช็อปหรือเวลาอะไรก็แล้วแต่ในการเข้าถึงตัวละครอะไรเงี้ย
อะไรนะ เอ้ย พี่เขาสอนดีมากเลยครับแบบคือไม่กดคือผมเป็นคนแบบว่า ถ้าเครียดแล้วผมจะทำไม่ได้แกค่อยๆสอนแล้วค่อยๆเดินหน้าไปเรื่อยๆทีละก้าว
อ่า อ่า อ่าฮะ
จริงๆเดี๋ยวมิกเล่านิดนึงครับจริงเรื่องเนี้ยมัน
จะ
character มันค่อนข้างซับซ้อนนิดนึงครับด้วยความจะมีเรื่องแบบของการย้อนเวลาด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยบทพี่ต่อก็จะค่อนข้างแบบ
อ่า อ่าอ่า
เรียกได้ว่ายากที่สุดในเรื่อง
อ่า
ก็ทำการบ้านเยอะนิดนึง แล้วก็ต้องความเข้าใจตัวละครเนี่ยเยอะมากๆเพราะบทก็จริงๆนะถ้าคนอ่านนิยายก็จะรู้ว่ามันซับซ้อนจริงๆ
ซับซ้อนนะฮะ
แบบการจะสื่อออกมาให้เห็นเป็นแบบ ภาพที่อยู่ในนิยายตัวหนังสือที่เขาเขียนมาเนี่ย
อ่ากับ
อธิบายออกมาเป็นแบบการเล่นเนี่ยมันยากครับ
อารมณ์ซ้อนอารมณ์
อ่า
ใช่
กว่าจะเข้าถึงอารมณ์ของตัวละครยากไหม
ยากครับใช้เวลานี่ต้องถามคนนี้เลย
ต่อเป็นไงบ้าง
ต่อ
ผมรู้สึกมันยากยากมากครับว่าแบบ
ต่อ
อย่างในความคิดผมองศาจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่ อีก คนหนึ่งที่แบบ ตรงข้ามกับผมเยอะเหมือนกันครับแล้วพอได้ไปเรียนรู้ว่าเออองศาจะเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้เราต้องเข้าใจเขามากๆอย่างเงี้ยเพราะว่าบางอย่างเราก็
อ่า อ่าฮะ
ขั้วตรงข้ามเรานิดนึง
แสดงว่าองศานี่แตกต่างจากตัวจริงๆของต่อมากพอสมควร
ใช่ครับ แต่ว่า พยายามครับจะพยายาม
นิยายดังมากเนาะตอนที่ประกาศว่าจะทำอะไรเงี้ยทุกคนแบบ
เออ เออ กด
คาดหวังมากพอมาเป็นเราสองคนแล้วอะไรเงี้ยยังไงดี
เออ
ร้องไห้เลยได้ไหม
ร้องไห้เลยเนี่ย
<laughs>
คือจริงๆ จะบอกว่าก็กังวลครับกังวลแน่นอนอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็น เหมือนเป็นเรื่องที่คนค่อนข้างรักเพราะฉะนั้นเราเอาตัวละครที่คนรักมากๆเนี่ยมาเล่นเนี่ยมันก็ กังวลกลัวจะแบบทำได้ไม่ถึงที่เขาคาดหวังไว้แต่มิกรับปากมิกกับพี่ต่อรับปากครับว่าจะทำให้ออกมาให้ดีที่สุดเท่าที่จะคนสองคนนี้จะทำได้ครับใช่
แล้วเราจะ
มันเป็นเหตุผลทำให้แบบการถ่ายทำอะไรล่าช้าไปด้วยไหมหลายคนบอกว่าเออที่จริงมัน fitting มันอยู่มาตั้ง
กว่าจะเปิดกองใดๆอะไร
เออ
นานแล้ววัน
เงี้ย
โปรเจกต์
เพิ่งไปถ่ายสองได้สองเองกำลังจะคิวที่สาม
จริงๆ เพราะว่าคือทางสตูดิโอก็จะมีแบบหลายเรื่องที่มันค่อนข้างอั้นมาจากโควิดอะครับ
อ๋อรอคิว
จากโควิดมันก็ต่อเนื่องมา
ใช่ครับมันก็เลยแบบ จริงๆอาจตามกำหนดการอาจจะต้องถ่ายไปสักพักแล้วเป็นปีแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็เลื่อนจากโควิดแล้วก็ทับทับทับกันมาครับก็เลยเพิ่งถึงตรงนี้ได้ช่วงที่แบบ
อืม
เหมาะเจาะอะไร
ประกอบด้วยแบบบทมีความยากด้วยครับบทต้องแบบรายละเอียดเยอะ
อ่า อ่า
ด้วยใช้เวลา
อืม
เพราะที่คุยกับพี่นิวเหมือนแบบว่าเขาไม่อยากให้ทับซ้อนกับเรื่องไหนเลยอะไรเงี้ยอยากให้เวลา spend time กับตรงนี้เต็มที่อะไรเงี้ยครับ
ยากแล้วนะไม่ทับซ้อนเนี่ยคือซีรีส์เยอะมากอะไรเงี้ยเราจะได้ฉายตอนไหนมิก
ใช่ครับหมายถึงว่า ไม่ได้ทับกับทางในสตูอะครับ
อ่
ในตัวไม่
เพราะว่า
าโอเค
ทำการทำจบไปทีละเรื่องทีละเรื่องไปแล้วเราก็ต้องรอคิวมา
ใช่ ใช่ครับ ใช่
เพราะตอนนี้ไปสองตอน
สองตอนสองคิว
สอง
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 คิว
คิวสองคิว
คิว
สองคิว
เอง
<laughs> สองตอนยังไม่ถึง
สอง สองคิวเหลืออีกเยอะไหมกี่คิวทั้งหมดเรื่องนี้
<laughs> ก็สองคิว น่าจะ20 กว่าครับ
20 ปีนี้จะได้ดูกันไหมเอาจริงๆแน่ใจปีนี้เออ
ปีนี้ครับปีนี้ครับปีนี้ ยังไงก็ปีนี้
แสดงว่าจากนี้มันจะต้องเร่งขึ้นอะไรถ่าย
เร่งถ่ายทำ
ใช่ครับก็ช่วงนี้ก็ถ่ายทีๆอยู่ครับค่อนข้าง
ถ่าย
อ่า
ถี่ใช่
โอเคอ่ะฝากเลย
ฝาก
เอาฝาก
ให้ติดตามองศาสูญ
ครับก็เดี๋ยวองศาสูญนะครับจะได้ออนภายในปีนี้แล้วครับก็ยังไงก็ขอ
ติดตามด้วย
ฝากเนื้อฝากตัวมิกกับพี่ต่อไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ
ครับ
อ่ะต่อพูดนิดนึงลูก
ต่อนี่ต่อไม่ค่อยพูดเลย
ครับก็
จะ
อ่ะ
ได้ชินจะได้ชิน
ด้วยความเก่งนะแต่ว่าฝากเรื่ององศาสูญด้วยนะครับเพราะว่าเป็นนิยายที่แบบ
อ่า
อยากทำเราสองคนอยากทำออกมาให้มันดีที่สุดเหมือนกัน ก็ฝากติดตามผลงานพวกเราด้วยนะครับ
อ่ะโอเค
โอเคขอบคุณครั
ขอบคุณครับ
บเอาว่านอนแฟนคลับหน่อยลูก
Welcome to Star Society.